นะคะ หรือว่าไม่พร้อมที่จะเสียเดือนหลายๆหมื่น
อืม
นะคะ แต่ตรงนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกก็อยากจะเชิญชวนนะคะ
ค่ะ
กลุ่มแม่บ้านนะคะ หรือว่าประชาชนท่านไหนนะคะ
ค่ะ
ก็อยากจะได้มีสิทธิในส่วนตรงนี้ด้วยเช่นกันค่ะ
ค่ะวันนี้ที่มาในงานวันนี้ค่ะเราได้สมัครมาตรา 40 ไปแล้วหรือยังคะ
ยังค่ะ มาตามคำเชิญชวนนะคะว่ามาตรา
ค่ะ
40 เป็นยังไงก็อยากจะรู้ เพราะอันนี้เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านจะได้ไปบอกลูกบ้านถูกว่า ทำมันมีอะไรบ้าง มีผลประโยชน์ให้ลูกบ้านเรายังไง
ค่ะค่ะ
ได้เชิญชวนเขามาทำ
ค่ะ
คือเรายังไม่รู้นะคะนี่คือมาดู
อืมอืม
ว่าเป็นยังไงมาตรา 40 มีผลประโยชน์ยังไง
ค่ะ
กับตัวเราแล้วก็เราจะได้บอกลูกบ้านเราอ่ะมานะมาทำได้มาตรา 40 ว่า
อืมส่วนใหญ่ลูกบ้านส่วนใหญ่ก็คือจะประกอบอาชีพอิสระกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแม่ค้าพ่อค้าอะไรทั้งหลายค่ะเพราะเป็นหมู่บ้านเปิดไงคะ
อืมอืม ค่ะค่ะ
ค้าขายกันเยอะมาก
เออเออก็คือส่วนยังไม่ค่อยได้สมัครในเรื่องของการเป็นผู้ประกันตนกันค่ะค่ะ
ยัง ค่ะ เนี่ย เป็นคนนำร่องมาเลยค่ะเนี่ย
เออเออนี่ประกอบอาชีพอะไรคะ
ขับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างครับ
ขับอยู่แถวไหนคะ
ที่ บางพลีใหญ่หมู่บ้านชลเทพ
ค่ะแล้วทราบได้ไงว่าวันนี้เขามีการจัดงานในเรื่องของการรับสมัครผู้ประกันตนมาตรา 40
ก็ทางหมู่บ้านมีประชาสัมพันธ์
ค่ะ แล้วคิดยังไงถึงเดินทางมาสมัครคิดว่าเราจะได้รับประโยชน์สิทธิประโยชน์อะไรบ้าง
ก็จะลองมาฟังดูว่า น่าสนใจ เพราะว่าอาชีพของผมก็คงไปทำประกันสังคม มาตรา 3339 ไม่ได้
ก็คิดว่าอย่างน้อยน่าจะเป็นหลักประกันให้กับอาชีพของเราด้วยส่วนหนึ่ง
ครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะและขณะนี้นะคะเราอยู่กับทางด้านประธานสภาองค์การลูกจ้างพัฒนาแรงงานแห่งประเทศไทยนะคะคุณมนัสโกศลเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับท่านค่ะว่าจุดประสงค์ที่จัดขึ้นในวันนี้เพราะอะไรแล้วก็มีการเชิญชวนให้กับผู้ประกันตนค่ะมาสมัครเป็นเพราะอะไรสวัสดีค่ะ ค่ะเริ่มแรกเลยค่ะจุดประสงค์ที่จัดขึ้นสำหรับงานวันนี้ค่ะ
คือจริงๆแล้วสภาองค์การลูกจ้างพัฒนาแรงงานประเทศไทยเนี่ยเป็นองค์กรของลูกจ้างนะครับซึ่งมีสมาชิกสหภาพแรงงานสังกัดอยู่100 กว่าแห่งนะฮะแล้วก็ยังทำงานกับเครือข่ายภาคประชาชนนะครับ นโยบายรัฐของรัฐบาลนั้นอยากให้ประชาชนมีการประกันสังคมมาตรา 40 ภาคประชาชนนะฮะ แล้วก็มีประชาชนจำนวนมากที่ยังไม่เข้าใจนะว่าสิทธิประโยชน์ของมาตรา 40 นั้นมีอะไรบ้างนะวันนี้ก็เลยเป็นการจุดประกายนะให้กับพี่น้องชาวบางพลีนะ พี่น้องชาวจังหวัดสมุทรปราการให้ทราบว่าเรามีประกันมาตรา 40 นะครับเพื่อจะให้ภาคประชาชนนะฮะอาชีพต่างๆนะเข้ามาสมัครเป็นผู้ประกันตนครับคือจริงๆแล้วนี่ในประเทศเราเนี่ยนะซึ่งมีประชากรตามสำนักงานสถิติแห่งชาตินะครับไตรมาสสุดท้ายของปี 54 เนี่ยก็มีประชากรอยู่64 ล้านคนนะฮะ มีภาคแรงงานนะที่กำลังแรงงานของเรามีอยู่ 38 ล้านนะ
ค่ะ
นะครับในส่วนแรงงานในระบบคือมีลูกจ้างนายจ้างนี่มีอยู่ประมาณ12 ล้านคน
ค่ะ
นะครับในส่วนภาค เกษตรกรรมนะครับประกอบอาชีพอิสระมีอยู่ประมาณ 15 ล้านนะ
อืม อืม
จำนวน15 ล้านเนี่ยครับยังไม่มีระบบประกันสังคมเลย
อืมค่ะค่ะ
นะครับซึ่งได้ข่าวจากสำนักงานประกันสังคมก็บอกว่ามีมาสมัครแล้วประมาณ1.3 ล้านนะครับดังนั้นยังขาดอยู่ตั้งอีก10
อืม
กว่าล้านนะครับ
ก็เรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งของประเทศที่แบบคนที่ประกอบอาชีพที่เป็นลูกจ้างที่ไม่
ใช่ครับเป็นส่วนมากนะส่วนมากที่ยังไม่มีระบบประกันสังคม
ค่ะค่ะแล้วทีนี้งานที่จัดขึ้นวันนี้ค่ะเรามีการมอบความรู้หรือว่ามีกิจกรรมอะไรให้กับคนที่มางานบ้างคะ
กิจกรรมนะฮะตอนเช้านี่ก็จะมีทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานโดยท่านติดภารกิจในเรื่องอภิปรายนะก็มอบให้ท่านผู้ศึกษานฤมลนะทางดำรงมากล่าวแทนนะ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีวิทยากรจากส่วนกลางนะของสำนักงานประกันสังคมมาพูดในเรื่องสิทธิประโยชน์ของมาตรา 40 นะครับแล้วก็ยังมีประกันสังคมบางทีนะมาเปิดบูธนะครับให้กับพี่น้องนะ
ค่ะ อ๋อ อันนี้ก็คือสามารถสมัครมาตรา
ครับผู้ใช้แรงงานอิสระครับที่ครับก็สามารถมาสมัครตรงนี้ได้เลยนะครับในช่วงเวลาเบรก
40 ได้ตรงนี้เลย ค่ะค่ะค่ะ อืมค่ะแล้วทีนี้เมื่อเขาสมัครไปแล้วอะค่ะเขาจะรู้ได้ไงว่าตนเองจะได้รับสิทธิประโยชน์อะไรบ้างจะมีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ยังไงให้บ้างคะ
คือช่วงบ่ายก็จะมีวิทยากรนะโดยเฉพาะตัวผมเองนะแล้วก็ทางในกลุ่มของวิทยากรจากประกันสังคมจะขึ้นบนเวทีอภิปรายนะครับสะท้อนสิทธิประโยชน์
ค่ะ อืม
ให้กับผู้เข้าร่วมสัมมนาได้รับทราบว่ามาตรา 40 เนี่ยมันจะแตกต่างกับกองทุนสปสช 30 บาทยังไงนะเพื่อให้เขารู้ก่อนว่าถ้าเขาสมัครมาเป็นมาตรา
ค่ะ
40 เขาจะได้อะไรบ้าง
อืม
นะครับอย่างน้อยที่สุดเนี่ยนะครับ ก็มีทางเลือกอยู่2ทางนะครับมาตรา
ค่ะ
40 ทางเลือกที่1ก็คือสมัครเข้าเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 โดยจ่ายค่าสมัคร 70 บาท
อืม
รัฐบาลเพิ่มมาอีก 30 นะครับสิทธิเราคุ้มครองก็คือคนที่เสียชีวิตนะครับก็จะได้ค่านะครับ
ค่ะ
ทำศพนะครับทำบุญตัวนี้ 20,000 บาท กรณีที่ เจ็บป่วยนะทำงานไม่ได้นะก็จะได้ค่าทดแทนจากขาดรายได้นะครับ 200 บาทต่อหนึ่งครั้งอะไรอย่างนี้ครับ
ค่ะ อืม อืม ค่ะค่ะ
ปีหนึ่งไม่เกิน 20 วันนะก็จะมีสิทธิเหล่านี้
ค่ะ
ทางเลือกที่2นะครับก็คือนะครับผู้ประกันตนมาตรา 40 สามารถสมัครได้นะแต่ต้องจ่าย100 บาท
อืม
นะครับรัฐบาลก็จะเพิ่มอีก50 บาทก็เป็นเงินออมชราภาพ
ค่ะ อ๋อรัฐบาลช่วย50 ด้วย
50 เป็นเงินออมนะในช่วงอายุ
ค่ะ
60 ไปนะก็จะได้เงินออม
อืมอืมค่ะและทีนี้หลังจากนี้ค่ะเราจะมีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ในส่วนของใครที่ต้องการสมัครอะไรอย่างนี้อีกไหมคะสมัครพื้นที่อื่นๆด้วยอะค่ะ
ก็จะมีเรื่อยๆนะเพราะสภาของเรานี่นะมีสาขาอยู่นะครับจะเป็นกบินทร์บุรีนะจะเป็นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับในส่วนสมุทรปราการนั้นเราจัดนะครับแทบทุกเดือนนะจัดเป็นสัมมนาแบบเวิร์กช็อปเล็กๆนะให้ภาคประชาชน
ค่ะ อ๋อคือจะลงมาพื้นที่ให้ความรู้ด้วย
ครับ ครับ
ค่ะเท่าที่ผ่านมาอย่างเงี้ยค่ะมีปัญหาหรือว่ามีในเรื่องของผู้ประกันตนที่ยังไม่เข้าใจสิทธิ์ของตัวเองแล้วก็ใช้ไม่ถูกหรืออะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
ก็จะมีคำถามเยอะนะคำถามว่าทำไมกฎหมายบังคับให้ นะครับให้คนที่มาประกันตนเนี่ยต้องมีกำหนดอายุด้วย
อื
บางคน61 ปี62 ปีก็ยังสุขภาพแข็งแรงก็อยากจะมาสมัครอย่างเงี้ย
อ๋อเลยมานิดนึง อ๋อ ค่ะค่ะ
ก็อยากให้ขยายนะฮะ
ค่ะ
อันที่สองก็อยากให้เพิ่มสิทธิประโยชน์ให้มากขึ้น
ค่ะค่ะ
นะครับอย่างเช่นคลอดเนี่ยผู้ประกันตนในระบบนะเป็นลูกจ้างเนี่ยเขาคลอดเนี่ยประกันสังคมจ่าย
อืม
13,000 นะ 103,000แต่ผู้ประกันมาตรา40ยังไม่ได้
ค่ะ อื
อย่างเงี้ยนะครับเขาอยากเรียกร้องให้สิทธิ
มอืมอืม
เพิ่มเติมมากขึ้น
ก็จะได้เท่าเทียมกับมาตราอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ครับ ในอนาคตเนี่ยเราน่าจะขยายนะผมมองดูน่าจะขยายให้สิทธิ มากขึ้นนะเท่ากับผู้ประกันตนในระบบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและอีกท่านหนึ่งนะคะคุณนฤมล ทานธำรงค่ะเป็นในส่วนของที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกับท่านนะคะในเรื่องของความสำคัญสำหรับผู้ประกันตนที่จะต้องการสมัครในมาตรา 40 ค่ะสวัสดีค่ะค่ะเริ่มแรกเลยค่ะที่ขณะนี้ที่ทางประกันสังคมนะคะได้มีการเปิดโอกาสให้กับประชาชนที่ประกอบอาชีพอิสระค่ะเข้ามาสมัครในมาตรา 40 อันนี้มีความสำคัญยังไงบ้างคะ
อ๋อเพราะว่า วันนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนของเราที่เป็นแรงงานนอกระบบหรือว่าทำงานอาชีพอิสระเนี่ย เขา มันเหมือนกับเขาไม่มีอะไรที่เป็นหลักประกันในชีวิตหลักประกันในรายได้หลักประกันในชราภาพให้เขาเลยนะคะ
ค่ะ
หมดแรงเมื่อไหร่ก็หมดเงินเมื่อนั้นนะคะก็เลยส่วนนี้เนี่ยการขยายเรื่องของประกันสังคมมาตรา 40 ออกมาเนี่ยก็ จะทำให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนของเราเนี่ยได้มี ประโยชน์สูงสุดจริงๆค่ะการ
ค่ะ
สมัครไม่ยากอะไรเลยเพียงแต่ว่า ขออย่างเดียวให้ท่านมีอายุประมาณ ไม่ต่ำกว่า
ค่ะ
15แล้วก็ไม่มากกว่า60นะคะแล้วก็เป็นคนที่ไม่มีบัตรมาตรา สังคมมาตราเป็นคนที่ไม่มีบัตรประกันสังคมมาตรา33และ39นะคะท่านก็สามารถมาเข้าเป็นมาตรา40กับเราได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะแต่ทีนี้ในเรื่องของข้อจำกัดนะคะสำหรับผู้ประกันตนที่ต้องการสมัครมาตรา 40 เนี่ยขอบเขตจะประกอบอาชีพอะไรได้บ้างคะบางคนอาจจะไม่เข้าใจว่า
อ๋อก็คือ คำจำกัดความให้จำง่ายๆเลยว่าเราเนี่ยเป็นนายจ้างตัวเองนะคะดิฉันก็มักจะย้ำกับคนอื่นว่า คำว่าแรงงานนอกระบบหรือผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระก็คือเราเป็นนายจ้างตัวเองแล้วเราก็เป็นลูกจ้างตัวเองในเวลาเดียวกันนั่นหมายความว่าหนึ่งก็คือว่าอย่างกรณีคนขายลูกชิ้นปิ้งคนขายขนมกล้วยปิ้งอะไรก็ตามแต่หรือแม้แต่ว่าช่างตัดเย็บเสื้อผ้าอยู่กับบ้านนะคะหรือช่างตัดผมนะหรือแม้แต่จะเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์วินรับจ้างขี่ตุ๊กตุ๊กทำขับแท็กซี่เนี่ยได้หมดคนเหล่านี้ซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยเราอยากจะบอกว่า ประกันสังคมมาตรา 40 เนี่ย เปิดมาขยายกรอบกันมาเนี่ย ทำเพื่อท่านหนึ่งเดียวเลยนะจริงๆเลยนะคะ
ค่ะ แล้วอยากให้ท่านฝากไปถึงผู้ประกันตนนะคะหรือว่าประชาชนที่ยังไม่เคยสมัครในมาตรา 40 นะคะจะให้บอกในเรื่องของข้อดีหรือว่าให้มาสมัคร
ค่ะ ก็อยากจะฝากพี่น้องนะคะพี่น้องแรงงานนอกระบบหรือคนที่ทำงานอิสระทั้งหลายนะคะดิฉันมองว่าวันนี้นะคะถึงเวลาแล้วนะคะที่พวกเราควรจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีๆนะคะแล้วก็มี ชีวิตที่มั่นคงขึ้นจากเดิมซึ่งเราเคยหาเช้ากินค่ำนะคะ วันไหนเจ็บก็ไม่ได้เงินวันไหนตายก็ไม่มีเงินรักษาถ้าเราไม่อดออมเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะอยากจะชักชวนทุกท่านให้มาร่วมกันทำประกันสังคมมาตรา 40 กันเถอะค่ะเพราะว่าท่านทำแล้ว ท่านมีแต่ได้กับได้นะคะ ก็ขอฝากทุกท่านเอาไว้ตรงนี้ค่ะ
จัดครบจบเลยนะครับที่สมุทรปราการ
อืม ครับ
จบจริงๆนะฮะมีคนเข้าไป
อาจารย์
สมัครมาตรา 40 ค่อนข้างเยอะทีเดียว
อืมครับ
นะครับเดี๋ยวประเด็นสุดท้ายก็แล้วกันนะครับ เรื่องของการประเมินสถานพยาบาลที่จะได้มาตรฐานไม่ได้มาตรฐานเนี่ยนะครับหลังจากที่ มีการคัดเลือกไปแล้วอันนี้เราประเมินไงทุกปีหรือว่าต้องสุ่มเอาหรือยังไง
ค่ะที่จริงแล้วมีหลักการว่าโรงพยาบาลหนึ่งเนี่ยเราต้องไปเยี่ยมเขาครั้งหนึ่งต่อปี
อืม ครับ
กับ
ไปเยี่ยมหรือไปตรวจ
ไปตรวจไม่ใช่คำว่าไปตรวจแหมคนไทยนะเราก็จะ
ไปตรวจเหมือนจับผิดเหมือนจับผิดใช่ไหม
ไปให้คำแนะนำในการพัฒนานะคะซึ่งก็ปรากฏว่าโครงการประกันสังคมเนี่ยเริ่มทำให้โรงพยาบาลเนี่ย
อ่า อ่า
เป็นโครงการแรกเลยที่ทำให้มีการไปเยี่ยมโรงพยาบาลเดี๋ยว
อืม ครับ
ครับ
นี้ก็มีการพัฒนาที่ค่อนข้างดีขึ้นเป็นอย่างยิ่ง
อืม
นะคะก็อยากจะเรียนบอกนะคะท่านผู้ชมคะว่าโรงพยาบาลของประเทศไทยเนี่ยกว่าจะจัดตั้งได้เนี่ย ผ่านการกลั่นกรองหลายหน่วย
อืม
แล้วของประกันสังคมนะคะก่อนจะเข้าก็ตรวจ
อืม
ระหว่างเข้าก็ตรวจ
ครับ
ระหว่างที่ดำเนินการรักษาผู้ประกันตนอยู่ก็ตรวจ
อืม
ร้องเรียนไม่ดีก็ร้องเรียนเข้ามาได้อีก
อืม
มีข้อร้องเรียนมากๆตัดโควต้า
อืม
ไม่จ่ายผู้ประกันตนให้ถือว่าศักยภาพคุณไม่พอ
อืม ไม่พอ
จาก100,000อาจจะเหลืออยู่ 30,000
เรามีระบบค่ะเพราะฉะนั้นยินดีเลยค่ะถ้าตรงไหนไม่พอใจนี่ร้องเรียนเข้ามา
อืม
1506นะคะจะได้เป็นแต้ม
ครับ อืม
คนดีเราชมนะคะคนไม่ดีเราก็ค่อยๆคุยกันนะคะภาษาคนไทยแล้วก็อาจจะมีการลงโทษบ้าง
ครับ อืม ครับ
ครับ
ทำไม่ดีเราก็ตัดแต้มได้นี่คือมาตรการสำคัญที่ประกันสังคมนะคะดูแลผู้ประกันตนแล้วก็อยากให้มั่นใจค่ะว่าการรักษาพยาบาลนั้นอยู่รอดปลอดภัยแน่นอนนะคะ
อืม อืมครับครับ
ค่ะ
ครับครับหมดเวลาแล้วนะครับขอบคุณอาจารย์มากครับ
อืม ฮะ ครับครับผมครับขอบคุณครับขอบคุณฮะครับ
ครับแล้วก็ สถานีประกันสังคมนะครับกระทรวงแรงงานวันพรุ่งนี้จะเป็นเรื่องอะไรนะครับมาติดตามกันนะครับวันนี้เวลาหมดนะครับเรา3คนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ